สวัสดีครับ โอเค ก็กลับมาอยู่กับผมนายฟิวติการ FRANTICKILL คือเก่านะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเกม เก่าๆเกมหนึ่งนะฮะ ชื่อเกมว่า Kane and Lynch Dog Days นะก็เป็นเกมภาคต่อจากKane and Lynch Dead อะไรสักอย่างนะ เป็นภาค 2 นะภาคนี้ โอเคครับก็ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอตัวเกมใน Story Mode กันนะฮะ คิดว่าน่าจะทำสัก 5 part นะ หรืออาจจะทำจบไปเลยก็เป็นได้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ เล่นแบบว่า co-op ก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด ก็ตอนนี้เล่นแบบ Story Mode แบบ Single Player ก่อนนะ เพราะว่า ยังไม่มีผู้ร่วม co-op ด้วยนะฮะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย เพื่อนใน Steam ผม 200 คนมีเกมนี้อยู่แค่ 5 คน ก็เลย มาจัดคนเดียวนี่แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เลือก chapter แรกแล้วกันนะฮะ เอาความยากระดับ medium นะ เพราะผมได้เล่นไปแล้วด่านหนึ่งนะฮะ ก็เลยไม่ได้เล่นแบบว่ารีซึมเกมนะ โอเคมาจัดกันเลย ก็เกมนี้นะผมว่ากราฟิกมันก็ทำได้ พอใช้นะฮะ อ่ะนี่เป็นฉาก โหดร้าย เกมนี้นี่น่าจะ20 บวกเลยนะ ซึ่งผมก็ <laughs> อายุไม่ถึงกันหรอก ส่วนมากก็ อายุไม่ถึงกันหรอกนะเล่นเกมพวกเนี้ย โอเค มันจะเป็นฉากจบหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ไม่เคยเล่นจนจบเหมือนกัน เพิ่งเปิดเล่นได้ตาหนึ่งแล้วก็มาเล่นนะ ก็ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้า น่าจะอาทิตย์ละคลิป นะ ถ้าไม่ว่างก็อาทิตย์ละคลิป
Hello? Hey, hon. You back home? Okay.
ออนกลับบ้านยัง
No, I'm still waiting for Kane.
กูกำลังรอเคนอยู่เลยเนี่ย
Yeah. Yeah, it'll be good to see him again.
มันจะแหลมเป็ดมากได้เจอมันอีกทีหนึ่ง
Been a long time. Look, I'll call you later.
มันเป็นเวลา ที่ยาวนานมาก จะ โทรหามึงอีกรอบนะ
We'll eat all three. Yeah.
เราจะไปกินด้วยกัน
You too, babe.
โอเค
Bye. Oh, Sue.
ไปเจอกันเบบี้บ๊ายบาย
Shit.
มันจะเป็นคู่หูนะจากภาคแรก เขาเรียกว่าคู่หูได้กลับมาแล้ว นี่เป็นเมืองเซี่ยงไฮ้นะฮะ ตอนนี้เนื้อเรื่องดำเนินมาอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ เราเล่น เป็นนายไลท์นะฮะไลท์ ออกเสียงไม่เป็นเลย เคบอดี้ ยินดีต้อนรับสู่เซี่ยงไฮ้ มันเป็นอะไรที่ยาวนานมากสำหรับการต่อสู้นั้น มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้เห็นกันนะ มึงสบายดีไหมโอ้กูสบายดี
Picked up by,
คิดว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากแคสเซอร์ ก็ว่ามีสิ่งเล็กๆน้อยๆปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราควรจะต้องมอง ใช่ใช่ แล้วลูกมึงเป็นไงบ้าง ก็สบายดี ฉันคิดว่า เอ้า <laughs> กูไปไม่ทันเลย เราจะไปที่ Thursday morning กัน เยี่ยมเลย
I need to talk to this guy.
ฉันจะพูดกับคนนี้เพราะฉันต้องการ hotel นะต้องการโรงแรม
When we're done playing gangster, I want to go to my hotel.
เราเล่นอะไรกับแก๊งสตาร์ แน่นอน ต้องมี เหมือนมีปัญหาด้านแก๊งนะ โอเค เราเล่นรับบทเป็นไลท์นะฮะเป็นไอ้อ้วนนี่นะ ใส่แว่น โอเคครับ ไปลุยกัน
And we're gone, okay? Be careful. Mob turf.
ป้า มันก็เป็นแค่ปลาตัวน้อยๆนะ โอ้ไอตูด ดาร์กชิตโฮ วายเพื่อมองเป้าหมายนะฮะ โอเคคลิกมันเลย โอ้โหเซ็นเซอร์ <laughs> กำลังสมัปปี้กันเลยนะฮะ เปิดมาแล้วโอ้โห วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน รอเล่นใช่ไหมเนี่ย วิ่งตามมันไปอุ้ยอย่ายิงกูดิ เกมนี้มันจะเน้นไปทางด้านแอคชั่นมากๆเลยนะเพราะว่า มันเป็นเกมแบบว่ามันจะ co-op ได้มันมีระบบ co-op ผมชอบมากเลย ถีบมัน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน แต่ว่าเกมนี้ผมว่ามันจะมึนๆหัวหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าคุณต้อง ว่า เอาเชียเอ้ย เหมือนเราจะพยายามเจรจากับไอ้นี่นะเราต้องวิ่งไล่ตามไป ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหจ๋า ยิงตุ้ง มาดิ่งมาออกมา ปึ๊บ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 นี่ โอ้ลืมโฆษณา ก็เกมนี้นะครับใครที่สนใจเข้าไปได้ที่ร้าน Zok&Ing Shop เลยนะฮะเขาจะมีจำหน่ายอยู่ ราคาก็ ถ้าราคาเต็มก็390 บาทแต่ว่าถ้าเป็น ราคา เรียกว่าอะไร ถ้าเป็นราคา ตอนนี้ก็240 ทูมันนี่นะฮะ ไปวิ่งไป มึงจะวิ่งหนีกูไปไหน รอกูด้วย โอ้โหกองแมงสันแบบว่า เหมือนคุณดูหนังนะฮะโอ้โห วิ่งไปแล้ว <laughs> ไอ้นี่มันวิ่งมาแบบไม่เอาเสื้อผ้าเลย ปึ๊บวิ่งไปตามไป ปึ๊บ ระบบไอ้นี่ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องก้มลงแล้วก็นี่ ส่วนเรื่องกราฟิกนี่ผมขอไม่ตินะเพราะว่ามันเป็นเกมที่เก่าแล้วโอ้โห นี่ กูรีบอยู่นะมึงเห็นไหมเนี่ย เอาตัว เฮ้ย มาผิดที่ละ ผมต้อง cover ตรงนี้โอเค ยิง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  ไปเคลื่อนที่ต่อไป เก็บปืนครับ เกมนี้สามารถเก็บปืนได้ทุกอย่างนะเหมือนซีรีส์ Call of Duty นะฮะแต่เป็นเกมแนว Third Person Shooter มุมมองบุคคลที่3ก็เลยคิดว่า มันจะไอ้นี่ เกมนี้ถ้ามันเล่น co-op นี่จะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะฮะมันเล่น co-op กันได้นะ คืออีกคนหนึ่งจะรับบทเป็นเคนนะฮะ ถ้าเล่นคนเดียวก็จะรับบทเป็น Lynch ก็ลุ้นๆนะว่าผมจะทำจบไหมเพราะตั้งแต่ cast มาปีกว่าไม่เคยจบสักเกม <laughs> โอ้ยเราต้องมีคนมีจุดมุ่งหมายหน่อยนะ โอ้ทำไร โอ้มองหากระสุน เก็บกระสุนเนี่ย มีอะไรไหมมีอะไรไหม วิ่งไป ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันมาแล้ว เป็นแก๊งเลยเป็นแก๊งเลย เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน เฮ้ยปืนหมดนะ ปืนลูกกระสุนหมดชิบหายละ โอเค เก็บปืนอื่นมาใช้ โอเค100 กว่านัด มันไปทางไหนละอยู่นี่ใช่ไหม คือเราต้องตามอุ้ยอุ้ย เราต้องตามไปคุยกับไอ้นี่นะฮะไอ้ที่เราไล่เนี่ย อะเอา โอ้ยไปละกูไปละกูจะตายละเสียฟอร์มกูเสียฟอร์ม กูเสียฟอร์ม กูเสียฟอร์มกูเสียฟอร์มนี่หลบได้แล้ว มึงตายมึงตายโอเค โอ้ยโอ้ยมึงมาแรงอ่ะมึงมาแรงอ่ะมึงมาแรงเหรอ โอ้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  หลบหลบหลบเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ หลบหลบหลบ เกมนี้เน้นไปทางการหลบ นะฮะ เป็นกระสุน โอเค ตาย เออ อึบอบอาจะอะเอาใหม่เอาใหม่ เออ เกมนี้ AI แม่งฉลาดมากเลย รู้จักหลบรู้จักอะไรด้วย เอาปืนนี้ดีกว่ามันเก็บกระสุนได้ง่าย วิ่งหลบวิ่งหลบ ปึ๊บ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  ทำไมมันไม่ตายวะ บอกว่ากูยิงไม่โดด ว่าจะไปอยู่นิ่งๆแล้วนะเว้ย โอ้โหโอ้โหแม่ง มึงเอาพลังการยิงมาจากไหนวะ โอ้ ฮัลโหล ทำเป็นหน้าหล่อไอ้เหี้ย เอ้ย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 โอ้ แม่งเกมนี้แม่งถ้า เราแบบว่า เราเล่นแบบประมาทไม่ได้เลยฮะมันต้องหลบอยู่ตลอดเวลา สายตาต้องช่ำชอง โอ้โอ้ มึงทำไมต้องเก๊กหน้าหล่อด้วยวะเนี่ย กูไปละ กูไปละ อ้าวไม่ใช่อ่ะ หลบหลบ กูหลบ ยิงแม่งเลย ใช้ปืนนี้แหละ ไปไหนมึงไปไหนวิ่งตาม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหแม่ค้าขายหมูแม่ค้าขายหมู เฮ้ยกูหลบผิดทาง กูหลบผิดทางไงกูว่าแล้ว ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง โอ้ มาโผล่ขึ้นมา ตาย ตายตาย ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยกูตายเนี่ย เปลี่ยนปืนอ่ะคู่หูมันก็ทำอะไรหน่อย ถ้าบอกแล้วว่าถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะว่ามันจะมีความฉลาดมากกว่าบอท มันนี่โหดจริงๆเลย ปึ๊บ เอ้ยโอ้โห มากันเยอะมากันเยอะ เกมนี้ทำออกมาได้ตื่นเต้นพอสมควรแล้วแต่โอ้โห โอ้โห ยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย กูจะพูดพร่ำทำเพลงเลยเถอะ แล้วมึงเจอลูกซองกูแน่ กูยิงแม่งเลยตาย ยิงกับกูเหรอ โอ้โหไม่โดนทั้งนัด ปุ๊บ โอ้ มา มา มาโอเค ก็ผมชอบที่เงามันนะมันทำได้สมจริงดี ใครมาเปิดเพลงอะไร ก็ตัวเกมนี้ขอติตรงที่ว่า มันไม่มีเพลงเปิดระหว่างเล่นนะทำให้ ความตื่นเต้นมันลดน้อยลงนะ พอเราไม่มีความตื่นเต้นมันก็จะมีความสนุกที่ ลดน้อยลงนะฮะ ตายแม่งเลย ตรงนี้นะเราต้องโยนไปแถวๆนี้ก่อน เพราะว่ามันจะมีมาอีกเยอะ โอเค โยนไปโยนไป จากนั้นเราก็แบบว่าข้ามไปนะแล้วก็ หลบ จากนั้นเราก็ค่อยหยิบขึ้นมานะแล้วก็โยนไปตรงนี้อีกทีแล้วก็ยิง ยิงครับแล้วมันก็จะระเบิด มันมีแต่เสียงปืนอะเกมนะมันไม่มีเสียงเพลง เป็นอะไรที่เซ็ง มาชวนกูเล่นเซนโลอะไรครับ กูเล่นอันนี้อยู่กูเล่นอันนี้อยู่ ไม่ตรงไม่ถาม บางคนนี่ก็ไม่ได้ดูเลยว่าผมกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ฮะ มันก็เอาแต่ชวนอย่างเดียวโอ้โหแม่งเด้งเลย ไม่ตายอ่ะ โอเคเคลียร์ ไป หลบ เคลียร์ทางแล้ว เราห้ามยิงมันนะ วิ่งไป จะหนีไปไหน เฮ้ย เออจะ จากคาซีน เฮ้ยโอเบเบ ไม่ได้ดูของดีเลยกูตายง่ายเลย เฮ้ยเย็นๆที่พวกJesus Christ Jesus นี่แปลว่าพระเยซูนะฮะ โอ้ย แม่งตายเลย เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยเคนบ่นฮะ Let's get your language
Glazer, it's Lynch. Yeah, he's here. You'll take us to the docks now? All right, great.
เป็นสิ่งที่ดีก็โอเคนะก็ขอจบ
Yeah, Kane wants to run over some things with you, too.
part แรกไปตอนนี้ก่อนนะ ครับ ก็มันผมจะ พากอะไรไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็ขออภัยกัน
All right, pick us up at 20? Okay, I'll see you soon.
โอเคก็ในเรื่องก็ประมาณว่า
Bye.
เรามาคุยกับไอ้นี่แต่ว่า มันไม่ยอมไอ้นี่ มันฆ่าตัวตายเพื่อหนีหลักฐานอะไรสักอย่างก็ประมาณนี้ฮะเจอกัน part 2ครับสวัสดีครับ